เบสคำสิงห์ลุคนี้บอกเลยถูกใจแฟนคลับสุดๆ ล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์ได้โพสต์เซตภาพใหม่ลง IG ส่วนตัว ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นภาพขณะที่สาวเบสไปงานแจกปฏิทินทางช่องวัน ซึ่งงานนี้ก็ยังมีการอัปเดตข่าวต่างๆของสาวเบสรวมไปถึงข่าวดราม่าที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่นอกจากนี้สิ่งที่ทุกคนโฟกัสก็คงจะเป็นหนุ่มที่คอยดูแลสาวเบสอยู่ไม่ห่าง อย่างหนุ่ม patrick ปวริศยูทูบเบอร์ชื่อดัง ก็ไม่พลาดที่จะมาให้กำลังใจสาวเบสหลังเวทีเลยทีเดียวค่ะ พร้อมกันนี้ยังมารับสาวเบสกลับพร้อมกัน พร้อมรถหรูอย่างแลมโบกินีอีกด้วย แต่สิ่งที่แฟนคลับปลื้มเป็นอย่างมากก็คงจะเป็นชุดลุคนี้ของสาวเบสที่ได้เลือกมา เพราะเสื้อก็ดูฟรุ้งฟริ้งน่ารักเป็นอย่างมากเลยทีเดียว พร้อมกับกระโปรงสีดำและใส่รองเท้าบูทสีทอง ซึ่งเป็นของชาแนลเรียกได้ว่าเป็นสาวที่ใส่แบรนด์เนมแล้วสวยมากๆ พร้อมกันนี้ยังมีนาฬิกาสุดหรูอีกด้วยนั่นเองค่ะ ลุคนี้ 10 เต็ม 10 จริงๆ เหมาะสมแล้วล่ะค่ะ ที่นั่งรถหรูอย่างแลมโบกินีได้อย่างสวยงามหรูหราแบบสุดๆ ไม่ว่าสาวเบสจะแต่งลุคไหนก็ดูเข้ากับหนุ่ม patrick ไปซะหมดจริงๆ เพราะหนุ่ม patrick เองเห็นสาวเบสแต่งตัวสวยน่ารักขนาดนี้ จึงเลือกรถหรูอย่างแลมโบกินีมารับสาวเบสนั่นเองค่ะ ขอชื่นชมจริงๆนะคะว่าหนุ่ม patrick ให้เกียรติสาวเบสมากๆ และมั่นใจว่าคู่นี้ต้องเปิดตัวคบกันเร็วๆนี้อย่างแน่นอน เพราะตอนนี้เองหนุ่ม patrick ก็ได้คะแนน 20 เต็ม 10 ไปแล้ว เรียกได้ว่าทะลุเป้าแบบสุดๆ ฉะนั้นรีบออกมาประกาศให้แฟนคลับได้รู้ทีว่าคู่นี้เขาคบกัน เพราะสาวเบสเองที่ได้โพสต์ภาพต่างๆ ก็ทำให้เห็นรถหรูของหนุ่ม patrick มากมายเลยทีเดียวค่ะ ขอให้อยู่เป็นกำลังใจกันแบบนี้ตลอดไปนะคะ ขอขอบคุณเบสคำสิงห์และ patrick ปวริศ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ